สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับหวยฮานอยนะพี่น้องเนาะ หนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้นะครับเด้อ ฮานอยมื้อนี้หนุ่มโชคเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้อง ครับผม ไปเบิ่งวิ่งรูดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดมันมี 4 1 2 นะพี่น้องเนาะ เด่นที่ 1 รอง 4 กัน 2 เนาะ สายวิ่งสายรูดก็มี 4 1 2 วงให้ที่ 1 กับ 4 นะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นตัวเอาไปรูดเอาเนาะ ไปวิ่งไปรูดคือมี 4 1 2 ครับผม ตัวเด่นสุดก็มี 2 ตัวจับคู่ก็มี 41 42 แล้วก็ 12 ได้พี่น้องเด้อ นี่คือตัวเด่นจับคู่ ตัวเน้นตัวเด่นให้นะพี่น้องเนาะ ไปดูตัวเจาะมีตัวไหนบ้าง ตัวเจาะมี 15 52 26 63 37 74 48 81 13 75 42 แล้วก็ 86 เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวตรงตัดเล่นก็มี 412 แล้วก็ 432 ฟันขาดไปเลย ตัดเล่นเป็น 112 เป็น 22 เป็น 44 เป็น 32 เป็น 43 เป็น 41 ก็ได้เนาะ ตามแต่ใจจะชอบเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ขวางไล่ตั้งไล่นอน แนวนอนแนวตั้งก็ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ สามตัวตรงตัดเล่นมาได้บ่อยนะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่คือมุมสูงนะครับ มุมสูงของฮานอยวันนี้นะครับผม โอเค ตัวเจาะเน้นให้ตัวไหน 15 52 26 74 48 81 13 42 เนาะครับเนาะ นี่คือตัวเจาะที่เน้นให้จับคู่ให้เนาะ มุมสูงพี่น้อง มุมสูง โอเค แคปหน้าจอเลยครับ โอเคครับผม สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ มีเงินใช้ปีใหม่กันนะพี่น้องเด้อ มีเงินใช้ปีใหม่กันทุกคนเลย แตกทุกแผงทุกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ หกหน่วยมัดรวม เฉพาะกิจกาชาด ปกติ VIP แล้วก็นอยสามัคคีด้วยครับเด้อ เมื่อวานแตกไปห้าหน่วยพี่น้อง เข้าห้าแผงแตกห้าหน่วย วิ่งรูดเข้าทุกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ ผู้ใดตามเลขผมผู้นั้นสิได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบ่เป็นทักเข้ามาถาม สิไปซื้อตามใจเจ้าของมันบ่ถืก แม่ซื้ออยู่มันคือบ่ถืกหนุ่มโชค แม่บ่รู้ว่าแนวทางการซื้อมันเป็นจั่งใด เพราะฉะนั้นอยากรู้เทคนิคการซื้อมาถามผมเด้อพี่น้องเด้อ ลงให้ฟรีแล้วก็ อันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮ็ดหวยลาวทันบ่ทันนะพี่น้องเนาะ หวยฮานอยเอาส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทัน โอเคครับผม เจอกันหวยลาวครับ คลิปหน้าครับ